ครับสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องอยู่ป่าอยู่เขาคือเก่าละครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งผลไม้ป่า อีกชนิดหนึ่งเนาะครับ ทุกมื้อนี้ก็เริ่มหากินยากแล้วครับสำหรับหมากโปงกิ่วเนาะครับหรือว่าหมากโคยลิงครับ ครับ ส่วน สีสันผลของเพิ่นก็มีลักษณะสีแดงสดใสครับก็เลยอยากถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะครับถือว่ามีความสวยงามครับเวลาเพิ่นสุกเนาะครับ เฮาก็พบเจอได้ครับเวลาเพิ่นสุกก็สิอยู่ในช่วงช่วงเดือนกันยายนครับถึงต้นเดือนตุลาคมเนาะครับ สามารถหารับประทานได้ครับตามป่าตามเขาครับ แต่ว่าทุกมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นที่หายากแล้วครับในบางพื้นที่เนาะครับมื้อนี้สิพา พี่น้องเบิ่งจักสองชนิดครับในผลไม้ป่าเนาะครับ ครับ ผลของเพิ่นเนาะครับ ก็สิมีเวลาเพิ่นสุกก็สิมีสีแดงสดใสครับมีรสหวานเนาะครับ มีรสหวานอมเปรี้ยวเนื้อในหัว เนื้อในผลของเพิ่นก็สิเป็น สีขาวครับมีเมล็ดเนาะครับด้านในก็สิเป็นเมล็ดตามรูปทรงของคอเพิ่นของเพิ่นนั่นแหละครับ สามารถกินเป็นอาหารว่างได้เนาะครับสำหรับหมากโคยลิงหรือว่าหมากโปงกิ่วครับ ถือว่าเป็นผลไม้ป่าที่หากินบ่ได้ง่ายปานใดครับถ้าเราบ่เข้าป่าหรือว่าขึ้นเขาไปพบเจอแล้วครับ ทุกมื้อนี้พื้นที่ผมก็บ่ค่อยพบเจอแล้วครับ ครับนี่ก็คือ ลักษณะเนื้อในผลของเพิ่นนะครับเพิ่นสิมีสีขาวแล้วก็สิมีเมล็ด อยู่ข้างในครับแต่ว่า ตอนนี้เพิ่นก็บ่น่ารับประทานปานใดครับเพราะว่ามือผม ก็ขุดหวานขุดหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับ ก็บ่มีน้ำล้างครับเพิ่นสีดำจักหน่อยครับ ครับนี่ก็คือ ส่วน ผลของเพิ่นเนาะครับ ครับแล้วก็ส่วน รากของเพิ่นครับหมอโบราณเพิ่นก็ยังมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรครับหมอโบราณเพิ่นทางภาคอีสานเฮาก็สิขุดเอารากของเพิ่นล่ะครับ ไปเข้าตำรับตำรายาแก้ปวดเมื่อยหรือว่าแก้เคล็ดขัดยอกเนาะครับ ครับเฮามาเบิ่งอีกชนิดหนึ่งครับนี่ก็คือ ผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งครับเพิ่นก็สิอยู่ในตระกูลนมวัวนมควายล่ะครับหรือว่าอยู่ในตระกูลเดียวกันครับกับหมากพีพวนนะครับ ก็ถือว่าเป็นผลไม้ป่าที่หากินได้ครับสำหรับช่วงนี้เนาะครับช่วงเดือน ตุลาครับช่วงช่วงเดือนตุลาคมครับ ครับส่วนเนื้อใน ผลของเพิ่นครับสิมีสีขาวเนาะครับตามที่พี่น้องเห็นครับ มีเมล็ดด้านในครับเมล็ดของเพิ่นก็สิคล้ายเมล็ด ของ หน่อยนาหรือว่าบักเขียบบ้านเฮาล่ะครับสิมีลักษณะคล้ายกันนะครับสำหรับเมล็ดของเพิ่นครับ เนื้อของเพิ่นก็สิเป็นสีขาวช้ำครับน่ารับประทานครับ ครับนี่ก็คือผมได้เด็ดลงมาให้พี่น้องเบิ่ง ใกล้ๆครับว่าเพิ่นมีหน้าตาลักษณะใดเนาะครับ เวลาเรารับประทานก็สิมีรสหวานอมเปรี้ยวครับสิมีกลิ่นหอม น่ารับประทานครับสิมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นครับสำหรับผลไม้ชนิดนี้เนาะครับมีกลิ่นหอมเย็นครับ ครับสำหรับ เนื้อของเพิ่นนะครับบริเวณด้านนอกก็สิมีสีเหลืองจักหน่อยครับแต่ว่าเรา เวลาเราบีด้านในขึ้นมาก็สิเป็นสีขาวครับถือว่า มีหน้าตาน่ารับประทานครับสำหรับผลไม้ชนิดนี้เนาะครับ ครับนี่ก็คือลักษณะของเพิ่นครับ ครับคลิปนี้ผมก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับถ้าถืออกถือใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับแล้วก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วครับ ครับคลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ